ก็เรียบร้อยแล้วครับมาส่งถ่านเรียบร้อยแล้วก็เตรียมตัวกลับไปหากฐินต่อครับลุงจำลอง
เดี๋ยวไปถ่ายวิถีชีวิตคนทำน้ำส้มด้วยนะ คนทำน้ำส้มแล้วสูตรมาด้วย
วันนี้
ไปถ่ายในเครื่องเขากำลังหมุนเลยแล้วก็ไปเอานั่นมาด้วย
นี่วันนี้ลุงจำลองเอาถ่านมาส่ง
เอาสูตรมาพร้อม
หลังจากที่ลงคลิปไปก็ได้ออเดอร์ชุดใหญ่มานะครับ
ขายนะเพราะว่าจะมีออเดอร์เข้ามา
ด้านนี้เลยด้านนี้เลย
ขอลุงสามสิบห้าบาท ลุงขอให้สามห้าบาท
สามถุงร้อย
ช่างกิโล ไม่รู้
ไม่ช่างก็ใส่
ช่างทำไม
เดี๋ยว
ใส่
ใช่
ใส่อัดเลย
เอาไม่ช่างที่แล้วครับ
เขาสั่งไปถุง
ใส่เป็นถุงจับเรียงจับนั่น
ได้ได้กี่ถุงพ่อได้กี่ถุง
แดง ยี่สิบ
โอเค
นี่เก็บไว้ตลอดเลยนะเพราะว่าเจ้านี้เขาสั่งทุกพุธ
ครับครับจับไป
เป็นเงิน
ผลิตได้ได้
วางวางลงเรียงตรงนี้เลยครับ
สามห้าสิบสามร้อยห้าสิบเจ็ดร้อย
ถึงอะไร
ทานอบด้วยไม่ใช่ทานนั่นทานอบ
อ้าวพ่อ รับเงินทุกทายถ่ายด้วยรับเงิน
การปรับ รับตังค์กันนี่เขากำลังทำ
เนี่ยรับเงินค่าถ่าย
ครับ
ก็คลิปนี้ไม่ตัดเดี๋ยวลงแบบนี้เลยล้วนๆ
อุดอุดหนุน ยูทูบ เลย ให้ ยูทูบ ไปถ่ายได้เรื่องวะ เดี๋ยววันหน้าไปถ่าย
นี่ไปไปถ่ายปุ๊บได้ออเดอร์เลย
วันหน้าไปถ่ายน้ำส้มให้ด้วยนะเอาสูตรมาด้วยเพราะ
ไม่
นมฝากเดี๋ยววันเสาร์เอาอีก
เดี๋ยวจะมีออเดอร์
โอ้ครับขอบคุณครับ
พ่อจะ พ่อจะไม่เต้นเลยต้องฝากมาติด
ถ้ารับไปขายเนี่ยกล่องเท่าไหร่
ครับเดี๋ยวเดี๋ยววันไหนว่างๆเดี๋ยวผมจะเข้าไปถ่ายอันนี้
ส้มเนี่ยรับขายกล่องเท่าไหร่
ทำกล้วยฉาบ
ครับ
สี่ร้อย
ไว้
เดี๋ยวใครนัดอีกทีหนึ่ง
อันนี้พี่หมายมาฝากใช่ไหมครับเนี่ยโอ้ฝากขอบคุณด้วยนะครับ
ครับฝากใหม่ๆเลย ใหม่ๆ
ร้อยบาท
โอ้ถ่านแรงใช้ได้อยู่เอาไปลองทำกับข้าวดูแล้ว
ห้าบาทเนี่ย
เตานึงทำกับข้าวได้ตั้งหลายอย่าง
นั่น
เอออ๋อตรงสี่บาท
ไฟก็แรง
ครับเราเป็นแล้วที่นี่เริ่มทำได้แล้ว แต่วันนั้นมาทำยังไม่ใส่ถุงก็มี ทำใส่กระเป๋าไป
อ่า
ไม่เอาผ้าขึ้นก่อน
นี่เดี๋ยววันหลังจะเข้าไป ถ่ายแพ้อีก
นี่
ยังไม่ได้ไปถ่ายแพ้เลย
เอาผ้าขึ้นก่อน
เอาผ้าขึ้นไป
เอาผ้าขึ้นลวกไปก่อนที่ถ่ายเห็นแกไง
ปิวไปปิวมาปิว
เออน่าไปถ่ายลูกแพะกินนมมาด้วย
อ๋อแพ้เพิ่งออกใหม่หวังนี่เด้อ
ลูกแพะกินนม
ออกมายี่สิบสาม
เมื่อก่อนแก เลี้ยงไว้ไม่กี่ตัวเอง แกเลี้ยงไว้เอาขี้ใส่แปลงผักเดี๋ยวนี้ออกเต็มเลย
ทำไมเลือกอย่างนั้น ถ้าเป็นไม้ จะเดาไม้ที่เล็กจะขายสี่สิบ พันเลยนี่ก็พันเหมือนกันไม่แต่ครับต้องไม่แต่ ดีด้วย
อยากตามสบาย
ก็ผ่านช่างกิโลมีนี่ใคร
เขาถามเขาถามเละ
อันนักอันเบาที่อันเดอ
นี่นี่นี่
จ้ะ
แม่ค้าไก่ย่าง
นั่นแหละเรียงเอา
เขาแซวแม่ค้าเหมือนกันแซว
เขาทำเขาใส่แล้วก็แต่งใส่แล้วก็แต่งด้วย
นายแซว
มันจะได้มี
นายแซว เดี๋ยวจะกินเดี๋ยวจะกินมะพร้าวให้พี่อยากดู
ก็ทุกแล้วแล้วจะหา
เมื่อไหร่จะได้กินสักที
ก็กินแม่งเลยเนาะ
คนหนูหนูก็บีบอยู่
นี่มามาส่งถ่านเสร็จเดี๋ยวก็
เอ๊ะพูดทุกเวลาหรอก
หนูก็บีบมืออยู่
ออกออกไปตัดกระถินให้แพ้อีกนะเนี่ย
อ่า
ครับ
อ่า
ใช่
ตัวแล้ว
ขยัน
โอ้ยร้อนนะเนี่ย
โอ้แพ้เยอะเห็นอยู่สามสิบกว่าตัวแล้วมั้งอยู่ที่บ้านน่ะ
ออกใหม่
มีลูกมีหลานนะ
มีมีออกใหม่ด้วย
จำไว้เลย มีลูกมีหลานแล้วจำไว้เลย
มันออกมาพร้อมกันมันเรื่อยๆเรื่อยๆ
บอกมีลูกมีหลานจำไว้เลย อย่าเลี้ยงแพะ โคตรเหนื่อย
<laughs> อ๋อ
ไม่อิ่มไม่หยุดครับไม่อิ่มร่อง
นี่นะพี่ให้เลย
แพะน่ะไม่อิ่มร่อง ร่องเกี่ยวอยู่งั้นแหละไม่ได้รับได้นอน
ใช่ ใช่ ใช่มันก็ไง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 ร้องหาแม่อยู่แม่แม่แม่อยู่
โอ้ยไม่ตามว่าร่องเวลาขาย
แต่คนข้างบ้านบ่นจะตายห่าเลย ตัดทั้งวันเลยทั้งพ่อแม่ลูกตัดเป็นสามคนตัดเท่าไหร่ไม่ชนะ แม่มันกินไม่ชนะ
ไม่ ไม่ใช่มันต้องหากินเป็นเวลา เวลาพักผ่อนมันก็มันพักผ่อน
ไม่พักผ่อนหรอกมันร้องกินตลอดแม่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 แกก็ไปตัด
โอ้เคยใหญ่ด้วยเลยนะ
แกเพิ่งจะมาเลี้ยงนี่แหละก็บอกว่าโคตรเหนื่อยเลย
ครับเคยเคยใหญ่เราไป
แกบอกเผ็ด
<laughs>
แล้วทางนี้ยังไปเห็นเนาะนอนเงียบ
ใช่
ร้องกินแน่ร้อง
ต้องกินเป็นเวลานี่ก็ไม่เห็นร้องถ้าถึงเวลากินน่ะมันถึงร้อง
โอ
ยิ่ง้ได้ยินเสียงรถที่ว่าขนกระถินเข้ามาน่ะ
เนี่ย
วิ่งมาเป็นฝูงแล้ว
ร้องกันใหญ่เลย
นี่ครับถ้ารถของประจำมันจะล่องเลย
ใช่ มันเห็นรถอย่างเงี้ย
เออ
ร้องค่ะ
ถ้าไป
มันนี่
เจ้าไหนกินหมดวันมันก็หมดวันเลยไม่ไม่ยอมหยุดมัน
ก็นั่นไหนเช้าสายบ่ายเย็นมันกินตลอดมีโยนให้มันกินโยนให้มันกิน
มัน ครับจะต้องเกี่ยวอยู่นั่นแหละมันเคยหรอก
ก็นั่นแหละมันไม่ไม่เขาแกเผลอไม่ได้เลยไม่ได้
มันมันไม่เป็นเวลา
จะกินแถวบ้านนะตัดราก
ครับมันไม่เป็นเวลาเออ
<laughs>
อันนี้
สามถุงร้อยถุงเดียวสามสิบห้า
เท่าไหร่ สามสี่ร้อยสามร้อยคือทำไมอะไรนี่ ไม่
ไม่กระถินไม่กระถิน
มีเกตมีเกต
โอ้ยแต่ว่าสุดยอดเลยไฟแรงใช้ได้เลยอ่ะ
ผมไม่รอมันแห้งผมเผาเลยแล้วผม ผมเอา
อ่า
ผมเอาแต่นั้น
เอาไว้นี่ เอามาย่างไก่ยังได้หมด
ก็ ไปถ่ายทำคลิปแล้วก็ได้ออเดอร์มานะครับได้ออเดอร์ให้ลุงจำลอง
เตรียม เตรียมเขาไว้แห่งหน้าแล้วได้ยินว่าหน้าฟัง
<laughs> คราวนี้งานงานงอกเลย
เรียกมาเลย
แล้ว มาตัวอาทิตย์เนาะหน้าเนาะ
จ้ะ มาทุกที่หลาเลย
เอา ว่างน้ำโคกเลยเดี๋ยวว่างก่อนก็ได้
มาทุกพุธ
โอเคโอเค
ครับจะได้ทำ
พุธจะมาเลย
ไปต่ออีกเนาะไปไป
พ่อพ่อหัวอยู่ไหน
ก็บ้านโนนสำโรงแล้วก็ไอ้ลำนางแก้วอ่ะ ก็เรียบร้อยแล้วครับ มาส่งถ่านเรียบร้อยแล้วก็เตรียมตัวกลับไปหากฐินต่อครับลุงจำลอง
เดี๋ยวออกไปเปิด
เสร็จเสร็จแล้วก็เอาไปตัดต่อใส่
อันนี้ก็เดี๋ยวผมก็ทำงานต่อเหมือนกัน
ถ่าย
ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ วันนี้
อย่าเพิ่งปิดนะอย่าเพิ่งปิดนะถ่ายไปเรื่อยๆ
เอา จะให้ถ่ายอะไรนักหนานี่ถ่านแค่ไม่กี่ถุงเอง
ถ่ายนาทีสองนาทีแล้วปิดยังไง ถ่ายคนเดินตลงตลาดซื้อของซื้ออะไรเจ๊ะเจ๊ะเจ๊ะ
อันนี้ขายถ่ายแค่ถ่านก็พอแล้ววันเนี้ย
คลิปมันมีบางทีก็เปิดกล้องไว้เป็นไรจะตายไง เปิดมาไม่เคยมีอะไรเลยทำยูทูบที่ไหนสู้นั่นไม่ได้เลยถ่ายทั้งวัน
อะไรก็จะให้เราถ่ายทั้งวันดูดิเนี่ยมาทำงานเนี่ยวันเนี้ย
ดูนี่มันได้เงินเท่าไหร่ อีมอสอะไปดูอีมอสอีมอสได้เงินเท่าไหร่โอ้โหบานเลย บานจะได้เงินเลย
ก็
ก็ยอดคนดูมันนั่นมันก็จะได้เงิน
พ่อค้าถ่านพ่อค้าถ่านเอาถ่านมาส่งแล้ว เสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาฟังแม่ค้าขายไก่บ่นกันนะวันนี้
ว่า ถ้าไปถ่ายคลิปแล้วไปถ่ายคลิปแล้ว ทำการค้าได้โอเคตามนั้น
ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับ ก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่เข้ามาชมก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ